พี่หัวมาถึงนี้
ใจเย็นใจเย็น
อยู่ไหนหัวอยู่ไหน
หัวอยู่นี่
ไม่เขาไม่ฉกไม่ไกลครับ
เฮ้ยโอ้โห
มาแล้ว
โอ้โห
มันเอาเรื่องนะเนี่ย
มันเอาเรื่องนะครับพี่น้อง
อ้าวเริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้วครับผม record แล้ว
จริงเหรอ
ใช่
โอ้สวัสดีค่ะ
เปิดคลิปให้หน่อย
ก็วันนี้อยู่กับช่อง RF และ Thai Factory
RF ตอนนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ย
วันนี้จะพาพี่นนท์มาเก็บไข่งู
เก็บไข่งู
ใช่แต่เจ้า
พี่บินเขาไม่ได้บอกว่าเก็บไข่นะพี่บินเขาบอกว่างูจะฟัก
เอ้า ไม่ใช่
<laughs> เหรอ
วันนี้เก็บไข่งู แต่เจ้าของฟาร์มเขายังไม่มาเลยอะ
อ่ะฮะ ติดอะไรอ่ะติดอะไรอ่ะ
สายมาสาย
เขาลงกันเถอะ
ไปเดี๋ยวเราไปเก็บไข่กันดีกว่า
เก็บไข่ไข่งูอะไร
ไข่งูเหลือมค่ะวันนี้
ไข่งูเหลือม
ใช่
อ๋อ ช่วงนี้มันเดือนอะไรเนี่ยเดี๋ยวมีนาต้นมีนา
ใช่ช่วงหน้าร้อนเลย นี่ตอนนี้เราอยู่กับผู้จัดการฟาร์ม
พี่เอ็มสวัสดีครับสวัสดีครับผมทำอะไรครับผสมปุ๋ยปลูกต้นไม้
นี่
ผสม วัสดุรองไข่งู
มา
เซ็กซี่เลย
เซ็กซี่เลยนะครับโอ้โหไม่ใส่บาร์ด้วยนะ
ใส่ทำไมเราเป็นผู้ชาย
อ๋อเหรอ น้องเขาไข่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพอร์ไลท์
เพอร์ไลท์ครับ
ทำไมถึงไม่ใช้ vermiculite ด้วย
vermiculite มันชื้นไปครับ
ชื้นเกิน
ใช่อันนี้มันพอดีพอดี
อ๋อ ปีนี้เก็บไปกี่คอกแล้วครับ
ประมาณ30ได้ปะ
ฮะ เก็บไปแล้วนะ
ใช่ครับ
30คอกที่เก็บไปเนี่ยเยอะที่สุดกี่ใบ
40 กว่า40 42มั้ง
42ใบโอ้โหเยอะมากๆนะครับ
ครับ อ่ะเดี๋ยวนี้เราไป
ไปเก็บไข่กันเลย
เก็บไข่กัน ไอตอนนี้เขาไม่ดุครับไม่ดุ
เขาดุไหม ทำไมถึงไม่ดุครับ
เพราะว่าเขาโฟกัสที่ไข่
อ๋อ เขาจะดุช่วงไหน
ช่วงที่เราเอาออกมาเนี่ยแหละ
อ๋อ ช่วงนี้ไม่ดุใช่ไหม โอ้ช่วงที่เราออกมาเป็นสัญชาตญาณเนาะที่แบบว่า เขาก็ต้องหวงไข่
เชื่องนะ
ไม่
เอา
เอาแล้วล้วงไปแล้ว
เอา เอ็ม
ก็ตัวนี้ที่กัดเราอ่ะ
ฮะ
เออที่กัดเราแล้วเราต่อย
จริงเหรอ
เออ
กัดพี่เอ็ม
ใช่
พี่เอ็มต่อย
ต่อยงูตัวนี้ด้วยเหรอที่ต่อยมัน
ต่อยแล้วกัดหรือว่ากัดแล้วต่อย
กัดแล้วต่อยไม่ดุไม่ดุครับไม่ดุไม่ดุครับไม่ดุ
เขาดุไหม
ท่อนแรกอนาคตกูก็มืดแล้ว
อ๋อแล้วเขาคายไหม
คายต้องคายอ่ะต้อง
โอ้โหดจัด
แล้วทำไมไปต่อยมันอ่ะสงสารมัน
ฮะ ไม่ตอนนั้นเราอยู่คนเดียวไงแล้วตัวนี้แบบเขาแบบเป็นงูที่นิสัยรัดแรงมากเลยนะ
ก็ให้ปล่อยไง อ๋อใหญ่แล้ว
แบบรัดทีแบบปวดปวดเลยอะแต่ไม่ได้หักนะครับ
ปวดเลย ครับ
ก็คือตอนนั้นอยู่ในกรงเขาอยู่บ้านหลังใหญ่แล้วเขากัดปุ๊บแล้วเขาก็เริ่มรัดแบบขึ้นมาจะ
ครับ กัดตรงไหน
ถึงคอกัดขาเนี่ย
กัดขา
ใช่แล้วเหมือนจะเริ่มรัดมาถึงคอแล้วไง
ครับ
ผมก็เลยทำอะไรไม่ได้เพราะตอนนั้นก็อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวด้วย
ก็เลยแบบต่อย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 ไปเขาก็ปล่อย
ต่อยตรงไหน
ต่อยหัว
เราก็ปล่อยใช่ไหม
ใช่แล้วก็ปล่อย
ต่อยเป็นโจโจเลยเหรอ
โอ้โห
ต่อยโฮโลโฮโลโฮโลโฮ
และอันนี้เลือดอาบเลยใช่ไหม
ไม่อาบครับเพราะว่ามันกัดทะลุกางเกงไงคือเขาไม่สามารถแบบเฉือนออกได้
อ๋อ อ๋อกัดทะลุกางเกงแต่ก็เข้า
เข้าเหมือนกันครับแต่ก็
ขาซ้าย
จำไม่ได้แล้วครับแต่นานแล้วอันนั้น
ยังดีกัดข้างๆถ้ามันกัดกลางๆนี่ลำบากเลยนะฮะ
อันนั้นกัดไม่เข้า
นี่ <laughs> โอ้ยนี่ อันนี้เป็นม็อบอะไรครับ
เป็น albino lavender ครับ
albino lavender
ผสมกับ golden child albino จะบอกให้นะ <coughs>
และสถานที่แคบเลยด้วยนะคือทางด้านหลังเนี่ยมันติดแล้วเนี่ยติดหลังเนี่ยไปไม่ได้ด้วยแล้วเนี่ย
เฮ้ย โอ้
อะไรครับ
เขาดัน
เอาเขาดัน
แล้วมือไปติดกรง
ต่อยไหมฮะ
ไม่ครับไม่เลิกต่อยแล้ว
อ๋อเลิกต่อยแล้วฮะ
นี่เอาเรื่องอยู่นะ
เอาเรื่องอยู่นะ
เอาเรื่องอยู่นะ
โอ้โหบึมบัมซัมเบ้นะฮะ
อันนี้เอามือล้วงไปเก็บไข่
บอกเลยฮะ
เอามือล้วงไปเก็บไข่ได้เลยครับ
โอ้ ฮะ ฮะ มันจะไม่มีวันเวลาแบบกัดเราแน่นอนนะฮะ งูใหญ่มันช้านะฮะ อันนี้เหลือม
เหลื่อมครับ
พี่หัวมาถึงนี้
ใจเย็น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 
อยู่ไหนหัวอยู่ไหน
ไม่เขาไม่ฉกไม่ไกลครับ
มียาดมไหมครับ
ฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้พี่บิน
หัวเปียกมาเลยอ่ะพี่
ยังครับผม
นี่ตัวนี้มันดื้อนิดนึง
แล้วพี่นนท์มาทำอะไรพี่นนท์เอ็มให้พี่นนท์เก็บดิ
ก็ดูสภาพสิพี่บิน
มันยากใช่ไหม
พี่บินจับหัวมันไว้
โอ้ยพี่หัว
ช่วยเลยช่วยเลยได้ไหมเนี่ย
มา มาช่วยกัน
โอ้ยเอ็มไข่มันจะพลิกหมดหรือเปล่านี่มันนานแล้วนะ
อ่ะพี่
โอ้โห
เอาไข่ออกเลย
ขาเฉียดพี่บินนิดเดียว
ช่วยกัน
มาเราช่วยกัน อันนี้เราต้องไม่พลิกไข่ใช่ไหมพี่บิน
นี่มันไม่เอ็มนี่มันด้านไหนเนี่ย มันอยู่ยังไงมันพลิกมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
มันอยู่อย่างนี้มันอยู่อย่างนี้ เพิ่งจะล้วงอ่ะมาพี่บิน
ไม่มันอยู่อย่างนี้อยู่แล้วเหรอ
มันอยู่อย่างนี้มันอยู่อย่างนี้ โอ้ย โอ้โหดูไปนู่นแล้ว ดูกิ่งไปดู
ไอ้พวกนี้น่าจะกิ้งอยู่ทั้งสอง
หมองูหมองู แต่งูใหญ่มันฉกไม่ค่อยไกลใช่ไหมพี่บิน มันช้าๆใช่ปะ
จริงๆมันจะ ตอนมันไข่มันจะฉกหลอกเฉยๆนะมันจะไม่ตั้งใจจะงับเรา
อันตอนนี้เหรอ
ใช่
คือเหมือนขู่ใช่ไหม
มันจะพุ่งพุ่งแต่มันจะไม่กัด
เหรอพี่บินลองให้มันเอาจมูกชนแขนนี่ตอนที่มันพุ่งอะ
ฮะมาติมา
<laughs> ไม่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ย มันเอาเรื่องนะเนี่ย
มันเอาเรื่องนะครับพี่เงาะ
แต่คือ ที่เขาแค่ขู่อะ ความคิดผมนะคือเขาอ่อนแออยู่เขาก็ไม่กล้ากัดแบบสู้เราอะ
เหรอ
เพราะถ้าเกิดมันงับมันรัดมันต้องใช้แรง
มันมองเนี่ย เพราะมันร้อนกล้องมันร้อน
เขาก็เลยขู่ขู่ขู่ปิดเลยนะแล้วเดี๋ยวมาดูไข่
กินเลยจ้ะ ต้องเอาเส้นเลือดอยู่ข้างบนใช่ปะ
มาให้ตัวอ่อนอะ
นี่พี่เห็นใช่ไหม
ไม่อยู่ล่างไม่อยู่บน
นี่คือตัวอ่อน
ให้กล้องดูหน่อย
ให้อยู่ด้านข้างครับเราจะให้เขาอยู่ด้านข้างครับจะไม่ให้เขาอยู่ข้างล่าง
แล้วก็มาอยู่ข้างบน
ใช่ข้างบนก็ได้นะแต่ส่วนมากแบบอยู่ข้างๆจะโอเคกว่า
อ๋ออันนี้เลื้อยคลานทุกอย่างเลยไหมหรือเฉพาะงู
ไม่แน่ใจครับแต่ถ้าเป็นงูเหลือมงูหลามผม
แต่ ใช้อย่างนี้
ใช่เป็นอย่างนี้แหละ
อิ้วหน้าผมเอาไปข้างบนปกพี่บินอยู่นะ
อ่ะเนี่ยอย่างฟองเนี้ยอยู่บนเดี๋ยวเราดูเลยว่าค่ามาตรฐานเขาจะอยู่ตรงไหน
ครับ
นี่ครับถ้ามาตรฐานอยู่จะอยู่ข้างตลอด
แกะนี้เขาจะขาดไหมอ่ะ
ก็ถ้าเป็นเปลือกงูเหลือมอ่ะโอกาสขาดยากมากเลยนะพี่
อันเนี้ยนะ
ใช่ครับ
ขาดยากมากเลย
แต่ถ้าเป็นหลามอ่ะ ทิ้งไว้1 วันขาดง่ายมากคือดึงออกจากกันใช่ครับฉีกเลย
ดึงและฉีกเลย เรียบร้อยเคยต้มกินไหมครับ
ก็กำลังจะมีคอนเทนต์ แช่ตู้เย็นไว้แล้ว
แชร์ไปแล้วฮะมีเชื้อด้วย
ไม่มี
พี่นนท์จะเป็นคนแรกที่ได้ชิม
เราต้องมาชิมด้วยกันดิ
อ่า
เอ็มไม่มีสลักเลยเหรอ
ไม่มี
สุดยอดมากเลย สารักมันเกิดจากอะไรพี่บิน
หลายกรณีมากเลยครับ
ครับ
อันหลักๆอ่ะคือ ตัวเมียป่วยตัวเมียไม่พร้อม
อ๋อ
ตัวเมียแบบ
ไม่ใช่เชื้อไม่ดีใช่ไหม
เชื้อไม่ดีไข่ออกมาจะเป็นฟองปกติ
ด้วยไหม
อุ้ย
แต่เชื้อตายเชื้อไม่ติด
อ๋ออันนั้นคือเชื้อไม่ดี
ใช่อันนั้นไม่ได้ครับ
เป็นไข่ลมครับ
ใช้อันนั้นไม่ใช่สลักครับ
และถ้าเป็นพวกงูคิงอะเหมือนกันไหมถ้าสลัก
งูคิงก็มีทั้งสลักทั้งไม่มีเชื้อเหมือนกันเลย
สลักคือ ถ้าสลักคือ ตัวเมียยังไม่พร้อม
แบบประมาณว่าตอนเขาท้องอยู่เขาป่วยไงพี่ หรือไม่แบบมีคนไปกวนเครียดอะไรเงี้ยครับเขาจะดูดไข่กลับใช่ก่อน
สมบูรณ์คอกแรก30ฟองก็ยังได้นะอยู่ที่ขนาดด้วยหนึ่ง
30 ฟองก็ยังได้คือ30 ฟองคือได้เยอะแล้วใช่ไหม
เยอะแล้วสำหรับคอกแรกครับ
เยอะครับ 38ใบ ไข่ดีทั้งหมดเลย
เฮ้ย
ไข่ดีทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
สุดยอด
เมื่อกี้เก็บไปแล้วนะ
จ้ะ
รอบนี้ลุยเองมาผมถือกล้อง
เฮ้ย ได้เหรอ
หรือจะถือกล้องเก็บไปด้วย เทพขนาดนั้นเลย เชิญ
ตัวนี้จะ ง่ายกว่าข้อเมื่อกี้หน่อยนึง
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเวลางับแล้วแผลเล็ก
ใจดี
อ๋อ
เมื่อกี้แผลจะใหญ่กว่าตัวเขาเลย
ไม่ต้องใช้ฮุกเหรอครับ
ไม่ใช้อะห้ามที่นี่ห้ามครับ
ห้าม
ฮุกมันจะเจาะไข่แตก
เวลาเอา
สมมุติถ้าพี่นนท์กันใช่ไหมบางทีงูมันดีดปก
ใช่
เหรอ
เป็นสูตรพี่หมูเขาบอกมา
ใช่
อืม
ห้ามใช้ฮุก
หลังจากไม่ได้ใช้ฮุกนี่คือคนที่นี่ก็คือแขนนี่มีแต่แผลเป็นทั้งนั้นเลย
ไม่มีไม่มี
เหนียว
และมันปิดอย่างนี้ ผมเปิดได้เลยเหรอ
เปิดได้เลยครับเดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกให้
เฮ้ย
แล้วพี่ก็เปิด จริงพี่แผลเล็กจริง
อุ้ย เขาเอาหัวลงอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
แล้วก็ยังไงครับ
แล้วก็ ค่อยๆไล่เข้าไป
ค่อยๆไล่
ยังไงคะ
นี่ให้ชี้อันนี้ด้วยนะแล้วบอกว่าน้องไม่เป็นไรนะฮะ มันใหญ่ไปไหม
บังหัวบังหัว
บังหัวเหรอ
แล้วก็เอาเขาออกจากไข่
อ๋อนี่ที่เขาดีดใช่ไหม
ใช่ครับเอาออกมา
เดี๋ยวให้ดีด
เยอะกว่านี้ไหมครับจะได้
เอาออกมาเยอะอ๋อโอเค
โอเค
นี่ แล้ว
แล้วก็เนี่ยจำเงี้ยพี่
ผมต้องจับตัวเขาออกไปหรือจับไข่เขาออกมา
จับตัวออกไป
จับตัวออกไป
นี่ไปแล้วล้มไปแล้ว พี่อย่าไป อันนี้นี่เรียกแหย่เขา
เขาต้องยก
อ๋อนี่เรียกแหย่
ต้องอุ้ม
ต้องอุ้มเลยครับ
อ๋อคือเราก็พยายามเมื่อกี้คิดว่าเราแหย่เพื่อให้เขาออกไป
ได้ครับ
อุ้มเหรอ
อุ้มเลยครับ
ได้เหรอ
อุ้ม
อุ้มเลย
อุ้มเลยอ่ะ อ๋ออันนี้เหลือม
โอเค ผมอุ้มแล้วนะ
นั่นแหละ
โอเค
แขนนั้นสักเรียบร้อย อันนี้มีสลักหนึ่งใบนะครับ
ครับ
ผมจะเอาอันนี้มากันไข่ทำไมเนี่ย ให้ได้ โอ้มันติดพี่บินอ๋อได้อยู่
เมื่อกี้กล่องนี้มันพลิกอย่างนี้มันอยู่อย่างนี้
โอเคครับ ฟึบ อึ๊บ อยู่อย่างนี้นะ
อันนี้ท้องแรกของเขาอะ
อ๋อก็จะได้ประมาณนี้ใช่ไหม
ร้อย
อ่า
นี่คือ morph Platinum Motley
ซันไฟ
Sunfire
เหลือม
เหลือง
อันนี้ต้องออกไหมครับทุกฟองไหม
เอาออกครับ
อ๋อคือเราจะไม่ปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้
คือ ใช่คือการที่เราเอาออกเนี่ยเราเห็นว่ามันบางอันมันมีไข่เสียครับ
เดี๋ยวมันจะลา
ใช่แล้วเดี๋ยวมันจะติดกัน เราเวลาแบบเราดูไข่เนี่ยมันจะดูง่ายครับว่าอันไหนเสีย
อืม ครับ อ่า นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19ใบสลักสาม
19สลัก3 ใบ
19 สลักสาม
ทำได้ดีทำได้ดี
และอันนี้ถือว่ายังไงฮะเป็นยังไง
อันนี้เป็นกึ่งๆครับก็อาจจะมีกึ่งสลัก
กึ่งสลักเขาเรียกว่า
ก็เดี๋ยวลูกที่ออกมาก็เกินนิดเดียวเอง
เอาเหรอเป็นเหมือนกัน
จะเป็นแบบ
อืม
จะเขาเรียกทีครับ
ทีครับ
จะเป็นตัวเล็กๆแต่ส่องดูแล้ว
มีเชื้อไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มีเชื้อ
ไม่มี
เอ็มสองฟองอื่นดิ
มี
มี
อ๋อ
เอ้ย
อื่นมี
ตกใจอะสิท่า <laughs>
ทีโบนี่มันเป็นลายในไทยไม่ค่อยมีใครทำนะ
เอาเหรอ
ใช่มีแต่ที่นี่แหละเพราะที่นี่มี2ตัว
อืม ที่บ้านหมูได้ห้าหกคอกแล้ว
ทีโบนะ
ใช่ให้เป็ดกินหมดเลย
ไม่จริง
มีแต่ที่เรามี
ใช่มีที่นี่ที่เดียว
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเก็บช้าไข่เขาติด
เนี่ยถ้าเป็นสภาพเนี้ยถ้าเป็นหลามคือแตกเลย
ครับ ฉีกเลย
ใช่แบบคือน้ำเขาจะออกมาเลย
โหเพราะฉะนั้นเราต้องคอยเฝ้าตลอดเลยใช่ไหมหลามเนี่ย
คือเราต้องดู ก่อนที่ไข่ก็จะแห้งครับ
ครับ อ๋อ
อย่าให้แห้งนานเพราะว่าถ้านานก็จะติด
แล้วก็
แล้วเราเอาสเปรย์ฉีดได้ไหมถ้าแห้งแล้ว
ฮะ
สเปรย์ฉีดแล้วค่อยๆลอก
ไม่ผมไม่เคยทำนะแต่ผมกลัวไข่มันจะเสีย
อ๋อ
แต่ถ้าได้ก็มีใครบอกก็ทำ
แล้วถ้าเกิดเขายังไข่ไม่เสร็จอ่ะ
ครับ
ไปกวนเขา
ไม่ไข่
ไม่ไข่ ไม่ไข่ผ่านไปวันหนึ่งไข่ในนั้นเชื้อตายหมดเลย
อั้น ในนั้นคือในตัว
ในตัว
ที่ยังไม่ออกมาจากตัว
อ๋อ
ใช่ มันจะเหมือนไข่จมน้ำเลย
ครับแล้วพวกนี้ถ้าอั้น เคยอั้นไหม
ก็เคย
24 ชั่วโมงอ่ะตายเลย
หลามมันเอ้ยเหลือมมันนะ
เหลือมด้วย
ใช่
เหลือม
ใช่
เหลืองด้วย
ด้วยอ๋อ
คือถ้าเกิดว่าไข่เขาแบบหลุดออกจากรังไข่แล้วพร้อมจะหลุดอ่ะ
อ่า
ถ้าไม่ออกมาโดนอากาศ ก็ตาย
และพี่วินทำไงถ้าเจอใครค้างงั้นอะรีดเหรอ
ก็
ไข่ค้างรีดฉีดยาแต่ส่วนใหญ่แทบจะไม่ได้เลยนะถ้ามันมีไข่ค้างเนี่ย
ไม่ได้คือ
ก็คือออกมาเชื้อตายหมดคือจะเห็นเป็นเส้นเลือด
เชื้อตายหมด
อืม
แต่แบบรากแตกแล้วอะไรเงี้ย
แต่คือเรารักษาแม่เขายังไงก็คือ
ใช่ใช่
รีดไข่ออก
รีดไข่ออก
รีดไข่ มีตัวหนึ่งวันนี้ต้องรีดไหมลองไหม
อ๋อ ถ้าเราปล่อยแล้ว
ถ้าคือไข่อะทิ้งมันไปแล้วถ้าปล่อยไว้เวลาไข่มันเน่ามันเลยมันอักเสบมดลูกอักเสบ
ถ้า อ่าถ้า เขาจะขับออกเองไหมอะถ้าปล่อยไว้อะ
ได้ ขับออกเองได้แต่ส่วนใหญ่อะถ้ามันค้างเนี่ยแสดงว่ามันออกไม่ได้แล้ว
อ่า
อาจจะฟองใหญ่อาจจะไข่ผิดท่าขวางออกไม่ได้
อ๋อ
เนี่ยเพิ่งออก
เฮ้ย
สภาพ
เนี่ยนี่คือไข่ยังสดๆยังเปียกๆอยู่เลย
เปิดไม่ได้เดี๋ยวไปกวน
ไม่อยาก
อุ้ยเขาออกอย่างนี้เลยเหรอ
เยอะด้วยไข่ดีด้วย
พูดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับไอ้นี่เหมือนเขาเคยออกมาแล้วคอกแรกไงครับ
ครับ
คอกสองเขาก็เลยออกง่าย
อ๋อออกง่าย
อุ้ยเมื่อกี้มันไม่มีนะ
อืมยังไม่มีเพิ่งออกเลย
นี่อยู่นู่นไม่
อ่ะขึ้นแท่น
อันนี้กะไว้ว่าประมาณกี่ใบครับ
ตัวนี้เหรอผมว่าต้องมี30กว่าใบ
30กว่าใบ
สำหรับงูหลามครับ
หลามก็เหลือมอะไรเยอะกว่า
งูเหลือมเยอะกว่าครับ
เหลือมกี่ใบ
เหลือมอ่ะ50กว่าใบก็ยังสบายสบายแต่หลาม40กว่าใบนี่คือเยอะแล้ว
แล้ว ปีนี้ผมต้องเลี้ยงงูเหลือมแล้วยังไม่เคยเลี้ยงงูเหลือม
ใช่และจะติดใจครับ
อ่า
เลี้ยงง่ายโตเร็วกินเก่งเชื่อง
ดุ
ดุเฉพาะฤดูผสม
เฉพาะใช่ไหม
ใช่
ผ่านฤดูไปแล้วจับได้
ก็เหมือนเดิม
ตัวเมียดุไหมถ้าฤดูผสม
ตัวเมียไม่ดุ
เหรอ
แต่มันอยู่ที่ตัวด้วยนะ
อยู่ที่ตัวด้วย
ใช่เหมือนสุนัขเหมือนหมาอย่างเงี้ยถ้ามันก็ต้องมีตัวที่ดุบ้าง
ต้องมีเทคนิคยังไงครับ เลี้ยงงูให้เชื่องต้องมีเทคนิคยังไง
ถ้าสำหรับผมเลยนะ ตัวไหนอะถ้ามัน ดุตั้งแต่แรกนะโตมามันก็ดุ
อ้าวเหรอ
ใช่
เราปั้นไม่ได้เหรอไอตัวดุเอ้ยมาละลายพฤติกรรม
อืม ไม่ดีใช่ต้องแบบที่พี่นนท์พูด <laughs> ต้องเอาใหม่
<laughs> ต้องเอาใหม่ใช่ไหม
ใช่เปล่าคือผมก็อย่างเงี้ยคือตัวไหนถ้ามันเครียดแบบขู่แบบจะเปิดกล่องจะจิ้มอ่ะแล้วมันฉกอ่ะ
อืม อ่า
โตมาส่วนใหญ่ตัวพวกนั้นชอบฉก
ชอบฉก
แต่งูหลามหลายๆตัวตอนเด็กๆฉกหมด
อ่า
แต่โตมา 90% เชื่อง
เชื่อง
คือเราก็ทำให้เขาเข้าใจว่าเราอะเลี้ยงเขาไม่ได้ทำอันตรายเขา
ครับ
เขาไม่เครียดเขารู้ว่าจะให้อาหาร เขารู้จักเราเขาก็ไม่ดุกับเรา
เมื่อกี้พี่บินบอกว่าเหลือมเหลือมนี่อะไรนะกินเก่ง
กินเก่ง
ตัวไว
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
ใช่
คำว่าเลี้ยงง่ายเหลือมกับหลามนี่คือ
คืองูหลามเนี่ยเขาจะไม่ชอบชื้น
อ่า
ไม่ชอบหนาว
ไม่ชอบหนาว
แต่งูเหลือมอ่ะทนชื้นทนหนาว
ทนกว่า
งูหลามชอบร้อน
งูหลามชอบร้อน
ใช่เนี่ยที่เลี้ยงผม งูหลามจะอยู่ข้างบนหมด เพราะข้างบนมันร้อนกว่าใกล้หลังคาอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
แต่งูเหลือมมาอยู่ไม่ได้งูเหลือมชอบเย็น
งูเหลือมชอบเย็น
ใช่แต่ถ้าเกิดงูหลามอ่ะ
อยู่ไม่ได้คือถ้ามุมมันอยู่คือไงจะตายหรือจะป่วย
มัน คือถ้ามันร้อนมากต้องมี ถ้วยน้ำอ่างน้ำใหญ่ๆให้เขา
อ๋อ
ถ้าไม่มีนี่ไปเลยนะครับไม่มีน้ำ
ไป
4-5 วันอากาศร้อนๆนี่
ตายเลย
ตายได้ครับงูเหลือมนะครับ
แต่ถ้าหลามไม่ชอบชื้น
หลามไม่ชอบชื้นหลามอยู่บนเพราะว่า ร้อนกว่า ถ้าเกิดเอาหลามมาใส่ตู้ล่างที่ติดกับปูนเนี่ย
ครับ
และตรงที่เลี้ยงผมสองข้างมันเป็นน้ำชื้นเลยป่วยทันที
ป่วย
คือเลี้ยงไปก็คือยังไงเขาก็ต้องป่วย
ต้องถ้าอากาศถ่ายเทไหม
ความชื้นมันขึ้นมา
ต้องให้มันถ่ายเทด้วยใช่ไหม
ถ่ายเทมันดีสำหรับสัตว์อยู่แล้วแต่จริงๆแต่ละผมงูมันก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่
ครับ
งูหลามอ่ะที่บอกชอบร้อน ไม่ชอบชื้นคือถ้าชื้นอ่ะจะทำให้เขาป่วยแต่งูเหลือมมันเป็นงูที่ป่วยยากมากครับคือต้องเลี้ยงแบบสกปรกจริงๆเลี้ยงแย่จริงๆครับ
ครับ ต้องเร็วจริงๆเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้โห
ฝากช่อง TikTok RF Reptile ครับ
นี่จัดไปในนั้นมีเกี่ยวกับอะไรบ้างครับความรู้เกี่ยวกับ
ก็เลยกลับมาทำ งูหลามงูเหลือมล้วนๆเลยครับนี่แหละ
ฝากด้วยแล้วก็แฟนเพจ
RF Reptile Factory ครับ
โมเดลวันพีซด้วย
ถ้าเกิดว่าแก๊งสาวๆนะประกอบโมเดล
ใครชอบโมเดล
RF Model
คลิปหน้า
ขอบคุณพี่นนท์นะครับ
ขอบคุณพี่บินเช่นกันครับผมจะไปที่ไหนยังไงก็จริงๆเราจะทำอย่างเงี้ยทุกปีแหละอัปเดตไป
อืม
เดี๋ยวปีนี้อยากลองเลี้ยงเหลือมมั่ง
ครับ อืม
เดี๋ยวค่อยมาตอนตัดไข่แล้วก็เดี๋ยวดูดิว่า
ชอบตัวไหนอะตัวไหนถูกชะตา
จะได้ ม็อบอะไรไป
ได้ครับ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผม
ขอบคุณพี่นนท์ครับ
ทางพี่บินนะครับแล้วก็น้องลินนะครับเจอกันสำหรับ EP หน้านะครับว่าจะมาทำอะไรที่นี่กันต่อ
ได้เลย
เนาะแล้วก็พี่บินเขาประมูล ทุกวัน
พฤหัส
พฤหัส
ครับผม
ที่ช่องไม่ใช่ช่องสิ เฟซส่วนตัว
ใช่
ธนากร
ทะยากร
ทยากร
ใช่ครับ
โอเคบ๊ายบาย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ